สวัสดีเจ้า วัดป่าเป้าที่นำท่านมาฮู้จักในวันนี้ เป็นวัดที่เจ้าไทยใหญ่ หรือที่เจ้าล้านนาเรียกกันว่าเจ้าเงี้ยวร่วมใจกันสร้างขึ้น เพราะบริเวณวัดที่มีสมุนไพรต้นเป้าขึ้นอยู่นัก วัดจึงได้รับการขนานนามตามทำเลที่ตั้งเจ้า แต่รายละเอียดของวัดป่าเป้าจะเป็นจะใดนั้น ไปพอพร้อมกันเลยเจ้า
วัดป่าเป้า เป็นวัดที่ชาวไทยใหญ่หรือที่ชาวล้านนาเรียกว่าเงี้ยว ร่วมแรงร่วมใจกันสร้างขึ้น ในปีพุทธศักราช 2426 เพื่อใช้เป็นที่ประกอบพิธีทางศาสนาของชาวเงี้ยวในสมัยนั้น วัดแห่งนี้จึงได้รับการขนานนามตามบริเวณที่ตั้งที่มีต้นเป้า ซึ่งเป็นสมุนไพรชนิดหนึ่งขึ้นอยู่มากอุโบสถของวัดป่าเป้าเป็นสถาปัตยกรรมแบบพม่า คือด้านล่างเป็นอาคารสี่เหลี่ยม ส่วนด้านบนเป็นปราสาทที่มีการตกแต่งด้วยปูนปั้น และไม้แกะสลักที่มีรายละเอียดงดงามน่าสนใจยิ่งสถาปัตยกรรมที่สำคัญอีกแห่งของวัด คือเจดีย์ทรงพม่าและเจดีย์รายอีก4องค์ องค์เจดีย์ตกแต่งด้วยปูนปั้นที่มีความงดงาม แต่ลวดลายนั้นชำรุดไปมากแล้ว นอกเหนือจากเจดีย์ราย ที่มุมทั้ง4ของเจดีย์องค์ใหญ่ ยังตกแต่งด้วยสิงห์ปูนปั้นอีกด้วยพิพิธภัณฑ์ท้องถิ่นซึ่งตั้งอยู่ในวัดป่าเป้า เป็นสถานที่เก็บงานศิลปกรรมต่างๆที่น่าสนใจของชาวไทยใหญ่ เช่นภาพจิตรกรรมฝาผนัง ตุ๊กตาปูนปั้น และพระพุทธรูปโบราณ
ได้มานมัสการพระพุทธรูปณวัดที่ร่มรื่นเช่นนี้แล้วรู้สึกจิตใจสงบและสบายดีแต่เจ้า ครั้งหน้าจะปาท่านมาฮู้จักกับวัดใดบ่ดีลืมติดตามนะเจ้าสำหรับวันนี้ต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อน แล้วปะกันใหม่ สวัสดีเจ้า